สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องลุงป้าเอาอาสุขุทุกคนพบพ้อกันอยู่ทางบ้านน้องมะลิเดี๋ยวทางบ้านอาจารย์โกยพี่น้องมื้อนี้มาติดตามน้องมะลิโค้งสุดท้ายพร้อมกับลงตัวเลขแนวทางอยู่ทงไฮทงหน้าทางบ้านน้องมะลิเด้อพี่น้องเด้อนำอ่าน้องมะลิและพี่น้องมาติดตามกอติดแต่สถานการณ์น้องมะลิพร้อมพร้อมกับลงเลขของพระอาจารย์ราวีสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้เพิ่นแตกที่ห้าสี่พี่น้องนะครับเมื่อวานวันที่สิบห้าฮานอยเพิ่นเข้า ห้าสี่กับ แปดเจ็ดพี่น้องนะครับสำหรับพระอาจารย์ราวีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำเนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พี่น้องก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพคลิปสั้นๆพี่น้องนะครับ นี่คือหลักฐานเก่าหมู่บ้านนี่พี่น้อง ฮานอยเพิ่น นะครับเพิ่นให้ที่ อ่าสี่ห้าเลขออกห้าสี่เข่าตัวกันเพิ่นพี่น้องนะครับสำหรับ ตัว เน้นเพิ่นพี่น้องก็คือเข่าที่ แปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเข่าสองน้อยหมู่บ้านนี่สำหรับพระอาจารย์ราวีเด้อพี่น้อง นะครับ นี่คือหลักฐานเก่าพี่น้องพระอาจารย์ราวีสำหรับฮานอยหมู่บ้านนี่ แตกที่สองน้อย นะครับแตกทุกวันปังทุกวันพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางของเพิ่น ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมหลักฐานเก่ากันไปก่อน ก่อนจะไปเบิ่งหลักฐานใหม่หวดประจำวันที่สิบหก หรือมื้อนี้ล่ะพี่น้องนะครับ เข้าดีทุกมือปังทุกมือพี่น้องมือละสองน้อยสองน้อยสำหรับพระอาจารย์ราวีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเข้าดีแท้แน่นอน นะพี่น้องโศกพี่น้องหมันอย่าลืมนะครับซอยขนาบกับไฟพระอาจารย์น้ำเนทางวัดนะครับทางวัดเฮ้าหรือว่าทางวัดเพิ่นนี่ นะครับต้องเสียค่าไฟเอง นะครับเสียค่าไฟเองทั้งค่าน้ำค่าไฟ วัดนี่บ่ได้จ่ายไฟไฟฟรีคืออาตมากับโรงเรียนกับโรงพยาบาลเด้อพี่น้อง นะครับเพราะว่าวัดเนี่ยต้องเสียค่าไฟเองทุกวัด นะครับเนาะ วัดใดเพิ่นใหญ่ๆนะครับมีเมียออกค่ำ นะครับมีคนอุปถัมภ์วัด ไข่เน่นะครับเพิ่นได้จ่ายค่าไฟค่าน้ำซอยหลวงปู่หรือว่าคนไปบริจาคหลาย กับไข่เน่แต่ว่าวัด ของหลวงปู่นี่ กะ มันบ่มีผู้บริจาคแหละพี่น้องวัดบ้านนอกคอกนาเนาะพี่น้องเนาะเปิดไฟย่ำค่ำย่ำคืนก็ต้องเปิดสดแจ้งเสียพี่น้อง นะครับครับค่าน้ำค่าไฟก็ต้องใส่ทางใจนะครับหลวงปู่เพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกหยังบ่มีเวียกงานหยังพี่น้อง เราอาศัยพี่น้องไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำปีหนึ่งโดนๆบ่ละหังมีเอาปลามาเจ็ดหนึ่งพี่น้อง นะครับเอาเอาสู่พี่น้องฟังโศกมาน้ำหลวงปู่ก็อย่าลืมค่าน้ำค่าไฟเพิ่นเด้อพี่น้องซอยกันนะเฮ็ดบุญไว้นะครับตายไปแล้วได้แต่บุญกับบาปเฮ็ดดีไว้ไผบ่มองเห็นก็ตามสร้างพี่น้องทำชั่วใดไผยองนั่นก็สร้างตาม นะครับผมทวีคนเดิมนำเสนอแนวทางมือนี้พระอาจารย์ราวีสำหรับฮานอยวันที่สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเมื่อวานแตกที่ ห้าสี่ นะครับตรงๆสำหรับ พระอาจารย์ราวีห้าสี่กับ แปดเจ็ดตรงๆพี่น้องเขาสองน้อย นะครับเนาะ อาทายถ้ำอยู่ทางบ้านหนองมะลิ บรรยากาศช่วงเช้าเวลาเก้านาฬิกา นะครับเมื่อวันที่สิบหกนะครับหลังจากจบคลิปนี้แล้วติดตามอาจารย์โกยกับน้องมะลิโค้งสุดท้าย นะครับพี่น้องเขาไปเบิ่งคลิปน้องมะลิเด้อฝันเกี่ยวเพิ่นพี่น้องฝันเกี่ยวน้องมะลิเมื่อคืนนี่นะครับทุ่มเทเลยพี่น้องจัดเลยเด้อพี่น้องจัดหนักเลยฝันเกี่ยวเลขน้องมะลิต้องแตกแท้งวดที่เจ็ดพี่น้องนะครับ เอาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันต่อบัดนี้พี่น้อง สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์ราวีสำหรับฮานอย นะครับแตกแปดเจ็ด และก็ห้าสี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเมื่อวานนี่เมื่อนี้รูดหกกับเจ็ดพี่น้องหกกับเจ็ดนะครับ มีหกเก้าหกสอง หกหนึ่งหกห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดเก้าพี่น้อง นะครับสำหรับตัวเน้นเพิ่นแปดจุดแปดหางสำหรับตัวกันก็คือหกศูนย์หกสามเก้าสี่เด้อพี่น้องเด้อกันคือหกศูนย์หกสามเก้าสี่ตัวเน้นคือเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองอ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดเก้าสำหรับหลักเจ็ดสำหรับหลักหกก็คือหกเก้าหกสองหกหนึ่งหกห้า ครับมักค่อยจัดพี่น้องขัดค่อยผ่าน บ่มักเบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอพี่น้อง ผมเป็นสื่อกลางเป็นพันบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้น นะครับบ่สามารถที่จะรับรู้ได้คือกันว่าตัวเลขเพิ่นสิถือแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แต่ผลงานเข่าทุกงวดปังทุกงวดพี่น้อง เห็นนะครับเห็นเห็นกันจะจะพี่น้องนะครับบ่แม่นเว้าเป็นแล้วก็บ่แม่นอุปโลกเว้า นะครับความจริงเป็นสิ่งที่ไปตายพี่น้องถือก็คือถือบ่ถือก็คือบ่ถือเด้อพี่น้องเด้อถือก็คือเว้าดูพี่น้องนะครับโปรโมทให้ดู นะครับบ่ถือก็คือบ่ใครโปรโมทแหละพี่น้องนะครับเขาก็โปรโมทหน่อยลงนะครับสำหรับผู้ถูกเขาก็เว้าดูแน่ตามธรรมชาติธรรมดาพี่น้องนี่คือหลักฐานเก่าหมู่บ้านนี่เพิ่นให้ที่สี่ห้าเลขออกห้าสี่ เพิ่นให้แปดเจ็ดออกที่แปดเจ็ดเข้าสองน้อยตรงๆนะครับนี่คือของเก่าของพระอาจารย์ราวีสำหรับลาวพัฒนาแตกเต็มๆทุกมือพี่น้องเข้ามาหามือซ้อนมือนี้เป็นมือที่หกพี่น้องติดตามเบิงติดตามโชว์น้องกันลงเป็นที่เรียบร้อยลาวพัฒนาวันที่สิบเจ็ดของพระอาจารย์ราวีกะลงเป็นที่เรียบร้อย สำหรับฮานอยวันที่สิบหก คือพี่น้องเห็นอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับกะลงเป็นที่เรียบร้อยรีบลงให้เลยพี่น้อง นะครับรีบลงให้พี่ให้น้องแฟนช่อง ได้ไปจับไปจองไปซื้อกัน นะครับโศกมันอย่าลืมค่าน้ำค่าไฟซอยหลวงปู่น้ำเน่พี่น้องวัดว่าอารามบ้านนอกคอกนามันบอกใครมีผู้อุปถัมภ์ได้พี่น้องค่าน้ำค่าไฟก็ต้องใส่ใจพี่น้องเนาะอันบ่เฮ็ดแนวนี้ก็บ่มีเงินสิใส่ค่าน้ำค่าไฟพี่น้องนะครับก็อาศัยพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสู่ขู่ทุกคนนั่นแหละนะครับซอยกันดูแลกันหากันแพ่งกันพี่น้องอย่าถิ่มจะปากันพี่น้องนะครับผมเป็นท่านบุญให้กับหลวงปู่นะครับทุกวัดว่าอารามละพี่น้องนะครับ อาพี่น้องถ่ายคลิปแล้วนะครับ ถ่ายคลิปแล้วที่จบคลิปของพระอาจารย์ราวีแล้วเด้อพี่น้อง นะครับนี่บรรยากาศยามมื้อเช้าเก้านาฬิกานะครับช่วงเช้าเก้านาฬิกาที่บ้านน้องมะลิ นะครับคือหน้าน้องมะลิแหละพี่น้องนี่ เอา ง่วงง่วงควายง่วงควายแต่ก่อนนี่มีแต่ควายเด้พี่น้อง นะครับบ่มีงัว เดี๋ยวนี้มีแต่งัวพี่น้องงัวมันทนแดด นะครับบอกสู่พี่น้องฟังจบแล้วก็จะเดินทางไปติดตามอาจารย์โกยกับน้องมะลิบ่เคยฝันเกี่ยวเพิ่นพี่น้องฝันเกี่ยวน้องมะลิบ่เคยฝันเกี่ยวจักเจ้าฝันเกี่ยวน้องมะลิครับพี่น้องนะครับแตกแท้ละงวดนี้พี่น้องเลขน้องมะลินี่รับรองว่าแตกแท้แน่นอนละพี่น้องงวดที่เจ็ดนี่ นะครับเอาฝากถึงพี่รับผู้ใหญ่ใจบุญใจดีสู้ขู่ทุกคนหักกันแพงกันนะครับคลิปใดท่านใดท่านเว้าบ่ประสงค์บ่เข้าหูขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุทุกคนเด้อนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทางสกลนคร นะครับทางอุดรทางสารคามทางขอนแก่นทางชุมแพ ขอบพระคุณทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งเมืองนอกเมืองหน้าที่เขามาเบิ่งคลิปทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปขาดบ่ได้ก็ขอบพระคุณหลวงปู่ราวีหรือพระอาจารย์ราวีที่ให้แนวทางมาให้กับลูกหลานเด็กน้อยทางอำเภอชุมแพได้ลงให้พี่ให้น้องแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันโชคมานอย่าลืมหลวงปู่อย่าลืมหลวงพี่อย่าลืมพระอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อหักกันแพงกันทำดีไว้ไผบ่มองเห็นก็ตามสร้างพี่น้องแม่นทำชั่วได้ไผยองนั่นก็สร้างตามเขาจังวานล่ะพี่น้องตายเลยตายไปแล้วได้แต่บุญกับบาป นะครับบ่มีหยัง มีสองอย่างเท่านั้นแหละพี่น้อง นะครับหามาได้หลายเอาไปนำกับบ่ได้ ถ้ามีชีวิตอยู่ให้รู้จักเฮ็ดบุญ นะครับกุศลไว้นะครับท่านนำคนทุกข์คนยากทางได้บุญหลายพี่น้องบ่จำเป็นแต่ท่านนำหลวงปู่นะครับเอารู้จักเฮ็ดจากถ้ำรู้จักท่าน ก็เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ล่ะพี่น้องนะครับถ่ายคลิปแล้วอำลาพระจากพี่จากน้องได้บาทเนี่ยเมื่อยบ่แล้วเศร้าดอกพี่น้อง นะครับสำหรับเล่าพัฒนาก็ลงแล้วของพระอาจารย์ลาวีสำหรับห้าน้อยการลงเป็นที่เรียบร้อยคือคลิปนี้แหละพี่น้องวันที่สิบหกมือนี้ได้พี่น้องเด้อ เอาบัดนี้ท้ายคลิปอำลาพระจากพี่จากน้องได้บัดนี้อวยพรให้พี่น้องสุขุทุกคนสะก่อนขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญได้พี่น้องเด้อนะครับความเจ็บจะได้ ความไข่ยาสิได้มีมาสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ของทวีคนเดิมสู้ขู่สุคนหักกันแพงกันพี่น้องเบิ่งแล้ว พี่น้องมักแล้วชมแล้วฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ยเด้อพี่น้องคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากเด็กน้อยทางอำเภอเชียงแพร่ขอขอหอขอแขนนะอีพ่ออีแม่ เลยอ้ายน้องนงสู้ขู่สุคนคือเก่านะครับอย่าติถิ่มจิปากันไว้ข้างทางได้อพี่น้องนะครับสำหรับช่องนี้น้อยช่องดีฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่สุคนซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผักซอยดัน ให้ผมน้ำแน่พี่น้องนะครับผู้ติดตามว่าหลายดอกพี่น้องน้อยๆนะครับผู้เบิ่งกันน้อยยอดวิวกันน้อยหน่อยหลายซ้ำใดสิหน่อยสิหลายซ้ำใดก็ขอบุญขอบคุณคือเก่าหักกันแพงกันพี่น้องอย่าจะทิ้งจิปาไว้ข้างทางผู้เดียวได้พี่น้องเด้อนะครับผมทวีคนเดิมขอลาพระจากพี่จากน้องในคลิปของพระอาจารย์ราวีสำหรับห้าน้อยมือประจำวันที่สิบหกไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งอีกรอบหนึ่งพี่น้องสวัสดีครับ เอามาจังได มาจังไดมาจังไดนางฟ้าน้อยก็ได้เสียงามแต่ว่า มาแล้วพี่น้องน้องมะลินางฟ้าน้อยมาแล้ว